สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าข่าววันนี้มันโหดเอาเรื่องอยู่ครับ กับข่าวที่ว่าด้วยเรื่องของประเทศอย่างเกาหลีเหนือ เมื่อล่าสุดครับ ได้มีรายงานจากเว็บไซต์อย่าง Radio Free Asia ว่าชายคนหนึ่งได้ทำการลักลอบนำไฟล์เถื่อนของซีรีส์สุดฮิตอย่าง Squid Game จากประเทศเกาหลีใต้ที่ฉายอยู่บน Netflix ซึ่งชายคนนี้ฮะก็ได้โหลดไฟล์หนังมาและบันทึกไว้ใน เอส ดี card และ Flash Drive เข้าประเทศเกาหลีเหนือไป แต่ก็ไม่รอดฮะ โดนทางเกาหลีเหนือจับได้ ก่อนจะถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าตามบทลงโทษสูงสุดของถิ่นโสมแดงไปแล้วนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ได้มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งครับ ได้ซื้อแฟลชไดรฟ์ที่มีไฟล์หนัง Squid Game ของชายคนดังกล่าวนี้ไป ก่อนจะถูกจับได้และตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตด้วยเช่นกัน ในขณะที่จำเลยอีก หก คนที่ได้ร่วมรับชมไฟล์หนังเถื่อนนี้ก็ถูกตัดสินให้ไปใช้แรงงานเป็นเวลาถึง ห้า ปี มีหนำซ้ำบรรดาเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนที่เด็กกลุ่มนี้อยู่ ก็ถูกไล่ออกรวมถึงถูกส่งไปใช้แรงงานในเหมืองด้วยตามกันไปครับ เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันมาจากที่ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมกับซีรีส์ที่ถูกนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนี้เท่านั้นเอง ก็โดนกันไปเป็นแถบเลยฮะ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ฮะ อาจจะข้องใจว่าทำไมมันจะต้องโหดขนาดนี้กันนะ ทำไมบทลงโทษของเกาหลีเหนือมันถึงได้ดูรุนแรงเหลือเกิน นี่แค่ดูซีรีส์เองนะเนี่ย ก็อาจจะต้องเท้าความกันนิดนึงนะครับ คืออย่างนี้ครับ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทางสำนักข่าว The Washington Post ได้รายงานว่าเกาหลีเหนือเคยประกาศว่าซีรีส์ Squid Game ถือเป็นคอนเทนต์ที่เผยให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคม ซึ่งผู้ที่แข็งแกร่งกว่านั้นจ้องที่จะเอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่า อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นสังคมทุนนิยมที่เงินนั้นเป็นใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้ ที่ทุกคนนั้นยอมที่จะฆ่าแกล้งกันเพื่อเงินก้อนใหญ่ในชีวิตนั่นเองล่ะฮะ และไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีข้อห้ามสำหรับประชาชนเกาหลีเหนืออีกด้วยครับว่าการรับชมสื่อใดๆจากฝั่งเกาหลีใต้ถือได้ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายทั้งสิ้น โดยหากย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมปีนี้นะฮะ ทางเกาหลีเหนือก็เพิ่งจะออกกฎหมายใหม่ที่เขียนไว้เลยครับว่าห้ามผู้คนในประเทศเกาหลีเหนือนี้เสพสื่อจากประเทศเกาหลีใต้อย่างเด็ดขาด ซึ่งผู้ใดฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษตั้งแต่ปรับเงินไปจนถึงจำคุก สิบห้า ปี และสูงสุดคือโทษประหารชีวิตนั่นเองล่ะฮะ ก็เรียกได้ว่าอย่าได้เห็นซีรีส์เกาหลีใต้มาอยู่ในแดนเกาหลีเหนือเด็ดขาดเลยครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์ Squid Game นี้นะครับ เจ้าซีรีส์เรื่องนี้ฮะ มันจะว่าด้วยเรื่องของการแข่งขันเกมต่างๆ ที่เป็นการละเล่นของเด็กเกาหลี เพื่อชิงเงินรางวัลก้อนใหญ่ โดยคนที่แพ้หรือพลาดท่าก็จะถูกทำให้ถึงแก่ชีวิตไปเลยนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูบอกเลยฮะว่าใน Netflix มีให้ดูแน่นอนครับ ไปดูกันได้เลย สนุกจริง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของประเทศสุดอินดี้อย่างประเทศเกาหลีเหนือกับซีรีส์ Squid Game นี้ ซึ่งใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้ มันโหดไปไหมนะ หรือมันเหมาะสมดีกับการที่ดูหนังแล้วจะต้องโดนประหาร ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ